สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยกย่องเป็นรักแท้ CSI LA ถึงเบิร์ด คนที่จะโกยเงินจากแตงโมได้มากที่สุด แต่เขาเลือกไม่ทำ ทางเพจ Facebook CSI LA ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเบิร์ดแฟนแตงโม ระบุว่าตอนนี้เป็นโอกาสเหมาะสมที่สุดที่จะเดินสายสัมภาษณ์โกยเงินทำให้ตัวเองดัง แต่คนคนนี้กลับเก็บตัวเงียบที่สุด ทั้งๆที่เรื่องราวของเขาขายได้อยู่แล้ว เพราะเป็นผู้ใกล้ชิดที่สุด แต่กลับไม่ทำ ไม่มีการพูดให้แตงโมเสียหาย ไม่หาผลประโยชน์ใดๆ กับการเสียชีวิต มีแต่ให้และทำให้แตงโมมีความสุขตลอดมา ทั้งตอนตามจีบหลายปี และตอนที่เป็นแฟนกับแตงโม คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่รวยหรือจน และดังหรือไม่ แต่คือการกระทำและความจริงใจ ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าโลกนี้มีความรักที่ดีงามอยู่จริงๆ รักแท้ของแตงโม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ